คุณปู่ ท่านนี้เป็นแขกของท่านหรือเปล่า สวัสดี ฉันมาที่นี่เพื่อสมัครงานเป็นพี่เลี้ยง เขาปวดท้อง ไอเด็กน้อย คุณหาพี่เลี้ยงมาเยอะขนาดนี้ ทำไมไม่บอกฉันสักคำ ปลาน้อย ขอโทษนะ ไม่คิดเลยจริงๆ หลานชายของฉันทันใด หาแม่บ้านมาเยอะขนาดนี้ ไม่เป็นไรหรอกคุณปู่ ท่านสามารถให้โอกาสนี้กับฉันได้ไหม ฉันดีใจมากแล้ว ส่วนคุณซูจะเลือกอย่างไร ฉันก็ยอมรับได้หมด 20 กว่าปี เด็กสาวที่ยังไม่โตเต็มที่ เธอทำอะไรได้บ้าง ฉันเคยดูแลนายจ้างระดับสูง3 คน เธอมีคุณสมบัติอะไรมาเปรียบเทียบกับฉัน ดูท่าทางคุณสิ ก็ไม่เหมือนคนที่ทำงานพี่เลี้ยงเลย ฉันเคยทำงานที่บริษัทการลงทุน แต่ฉันลาออกแล้ว เพราะเซ็นสัญญาห้ามแข่งขัน ฉันไม่สามารถทำงานที่บริษัทคู่แข่งได้ แต่ตอนที่ฉันเรียนมหาวิทยาลัย เคยทำงานพาร์ทไทม์เป็นพี่เลี้ยง สัญญาห้ามแข่งขัน ที่เซ็นไว้ทั้งหมด บุคลากรทางเทคนิคระดับสูง สาวน้อยคนนี้ไม่ธรรมดา แล้วยังตกปลาเป็นด้วย ยังเป็นคนมีความสามารถ ดูเหมือนว่าผมจะได้ของมีค่า เป็นพี่เลี้ยงแบบพาร์ทไทม์ ผมมีประสบการณ์ถึง10 ปี ถึงมายืนอยู่ที่นี่ ไม่เคยทำงานในสายนี้อย่างจริงจัง อย่างแน่นอน ทำไม่ดี คุณยายสู ยังไงก็เลือกผมเถอะ ผมเป็นพี่เลี้ยงมืออาชีพ และผมก็ด้วย แบบนี้ หลานชายของผมมีอาการเบื่ออาหาร ใครจะทำให้เขากินข้าวได้บ้าง คนไหนก็อยู่ต่อ ไม่แปลกใจเลยที่เมื่อกี้เขาจับท้อง ที่แท้ก็เป็นอาการเบื่ออาหาร คุณครับ คุณสูกินอะไร แพ้อะไรหรือเปล่า ชอบอาหารตะวันตกอาหารจีน หรืออาหารฝรั่งเศสไหม คุณยังไม่เริ่มอีกเหรอ คุณดูเธอสิ ตั้งนานแล้วยังยืนอยู่ตรงนั้น ดูไม่เหมือนคนที่ทำอาหารเป็นเลย คาดว่าคงคิดว่าคุณลุงโง่ มาทำเป็นทำไป ใช่เลย คุณสู ผมได้เตรียมเมนูสำหรับอาหารที่ผมทำได้ ได้ทำเมนูพิเศษไว้หมดแล้ว ท่านเลือกได้ตามสบาย กระชับและชัดเจน ไม่ผิดหวังที่มาจากธนาคารลงทุน มีหลากหลายประเภทขนาดนี้ คุณทำได้หมด ทำได้หมด คุณเลือกได้ตามสบาย เด็กสาวคนนี้ไม่ธรรมดา สิ่งนี้แปลกใหม่จริงๆ ไม่ผิดหวังจริงๆ ผู้มีความสามารถด้านเทคโนโลยีสูง เก่งมาก เมื่อปีที่แล้ว เพื่อทำให้หัวหน้าพอใจ ฝึกฝนทักษะการทำอาหารอย่างหนัก ถึงได้ทำแอปนี้ขึ้นมา ตอนนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์แล้ว ดี งั้นฉันจะไปทำเดี๋ยวนี้ ครัวอยู่ที่ไหน ตรงนั้น ทำพวกนี้มีประโยชน์อะไร สุดท้ายก็ต้องพึ่งพาทักษะการทำอาหาร ท่าทางของเธอนั้นจะทำอาหารเป็นที่ไหน อาหารทำออกมาได้จริงๆ หรือว่าเราหลายคนเก่งกันจริงๆ ใช่เลย ทำเป็น จะเป็นไปได้ยังไง เธอเก่งขนาดนี้เลยเหรอ ต้องเป็นกลุ่มดูดเลือดนั่นแน่ โทรมาเรียกเงินอีกแล้ว ถ้ามีโทรศัพท์ก็รีบออกไปรับ อย่ามารบกวนเราเวลาทำอาหาร ใช่เลย เด็กน้อย แค่เธอยังกล้ามาชิงงานของฉัน ฝันไปเถอะ เจียงเซียนอยู่ เงินเดือนของเดือนนี้ ยังไม่จ่ายตามเวลาอีก จะทำยังไง ยังอยากให้ฉันไปก่อเรื่องใช่ไหม เธอไปก่อเรื่องเธอ เธอทำให้ฉันลาออกไปแล้ว ฉันดูว่าเธอจะยังก่อเรื่องอะไรออกมาได้อีก อะไร ออกจากงานแล้ว เงินเดือนคุณสูงขนาดนั้นเหรอ เงินฝากละ เจียงเซียนอยู่ ฉันไม่สนใจคุณมากขนาดนั้น เงินของคุณต้องโอนเข้าบ้านให้ตรงเวลา ไม่อย่างนั้นฉันจะฟ้องคุณ ถ้ามีความสามารถก็ไปฟ้องเธอ ยังไงตอนนี้ฉันก็ไม่มีเงินแล้ว ต่อไปฉันจะไม่โอนให้แม้แต่บาทเดียว จะไม่โอนให้คุณเลย น้องสาวคนนั้นล่ะ ทำไมยังไม่ออกมาอีก จะทำไม่ได้เหรอ คงอายเลยหนีไปใช่ไหม แค่นี้ หน้าตาไม่สวยเลย กินได้ไหม คุณสู ลองชิมของฉันดูสิ สีสันกลิ่นหอมรสชาติเยี่ยม รับรองว่าคุณจะชอบ ทำไมถึงจะเป็นสมาคมได้ ชัดเจนว่าฉันทำ คุณสู ลองชิมดูสิ ทำอะไร ตอนที่ฉันเพิ่งเข้ามา เห็นว่าคุณกุมท้อง ฉันคิดว่าคุณน่าจะไม่ได้กินอะไรเลยในหนึ่งวัน ไม่ได้กินอะไรเลย ถ้าตอนนี้ดื่มซุปเลย จะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายท้องมากขึ้น นี่คือวิธีนวดแบบแพทย์แผนจีนสำหรับคุณในตอนนี้ มีประโยชน์มาก ฟังดูดี ไม่คิดเลย คุณทำได้เยอะเหมือนกัน ที่แท้บริษัทมักจะมีงานเลี้ยงเหล้า ตั้งใจเรียนรู้มา ตอนนี้สามารถดื่มได้แล้ว ซุปนั้นใส่ขยะลงไป จะอร่อยได้แค่ไหนกัน เด็กน้อย รอถูกไล่ออกได้เลย ซุปนี้ทำอย่างไร มากเกินไป คุณสูต้องโกรธแน่ๆ แน่นอนว่ามันอร่อยไม่ได้เลย รีบพูดมา รีบพูดว่ามันอร่อยไม่ได้เลย อร่อย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ หรือว่าคุณอยากถาม ทำไมซุปนี้ ใส่เปลือกทุเรียนลงไป รสชาติยังดีขนาดนี้ได้ยังไง ฉันไม่รู้ว่าคุณพูดถึงอะไร ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ฉันสังเกตเห็นมานานแล้ว ความไม่หวังดีของคุณ แต่การใช้เปลือกทุเรียนต้มซุปไก่ เป็นวิธีการรักษาแบบดั้งเดิมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ วิธีการรักษาด้วยอาหารแบบดั้งเดิม รวมคุณค่าทางโภชนาการของเนื้อทุเรียน และคุณค่าทางโภชนาการของเนื้อไก่ ฉันยังต้องขอบคุณคุณ ตอนที่ฉันรับโทรศัพท์ ใส่มันเข้าไป ไม่ทำให้รสชาติแย่ลง คุณก็ฉลาดดีนะ ถ้าฝีมือสู้คนอื่นไม่ได้ก็ช่างเถอะ แต่ใจคิดไม่ดี บ้านซูของฉันไม่สามารถเก็บคนแบบนี้ไว้ได้ เจ้าหยุนหมิน คุณช่วยบันทึกหน่อย รายงานไปยังศูนย์บริการบ้าน ไล่ออก เด็กสาวคนนี้ มีวิธีการนิดหน่อย ดี ไม่เอาคุณยาย ขอร้องคุณ ขอคุณให้โอกาสฉันอีกครั้ง คุณยาย กระเพาะของอาหยวน มักจะเลือกมาก นั้น ไม่อย่างนั้นก็ให้เสี่ยวอยู่ รอแป๊บ คุณยาย อยากอยู่ที่บ้านสู แค่ทำอาหารไม่ได้ นั้นไม่ได้ ต้องครบทุกด้าน ต่อไป จัดระเบียบเสื้อผ้า คุณมาก่อนเลย ฉันดูว่าคุณจะเปรียบเทียบกับฉันยังไง เธอเป็นคนปกติไหม นี่ ในเสื้อตัวนี้ ทำไมถึงมีหนอน แน่นอนว่ามีคนใส่เข้าไป คุณพูดใช่ไหม แค่ความกล้านี้ ยังอยากจะขู่ฉันอีก คนโง่ มากกว่าที่ฉันคิด น่าสนใจนิดหน่อย แค่ เวลาแค่3 วินาที ทำไมถึงเร็วขนาดนี้ หอมจัง คุณยายสู นี่คือกลิ่นหอมจากสมุนไพร อ่อนโยนไม่ระคายเคือง มีประโยชน์ต่อการช่วยนอนหลับ ดูเหมือนว่าคุณรู้ไม่น้อยเลย เด็กน้อยที่น่ารังเกียจ คุณมีสายตาที่ไม่เลว แต่เสี่ยวอยู่ของเราเก่งกว่า แต่เจ้าหยุนหมิน ให้คนที่มีใจไม่บริสุทธิ์คนหนึ่ง รีบไป ทำให้ตาฉันเจ็บ ในเวลาสั้นๆ เธอก็ไล่คนไปสองคน ต่อไปคงจะไม่มานั่งอยู่บนหัวฉันหรอกนะ ไม่ได้ คุณยายสู ตอนที่ฉันเข้ามา ก็เห็นที่ข้อมือของท่าน มีรอยแดงเล็กน้อย คงจะเป็นเนื้อผ้าของชุดนี้ ไม่เหมาะกับท่าน ตอนที่ฉันพัก ได้จัดการเสื้อผ้าของท่าน ทำการจัดระเบียบ หวังว่าท่านจะไม่รังเกียจการตัดสินใจของฉัน ฉันยังได้จัดชุดให้ท่าน เสื้อผ้าที่เหมาะสมและสบาย ท่านจะลองดูไหม คุณยังมีความสามารถนี้อยู่เหรอ
ดี
การจับคู่แบบนี้ไม่เหมาะกับคุณยายซูเลย นี่มันเด็กเกินไป ไม่เหมาะกับฉันที่เป็นยายหรอกนะ คุณยายซู คุณจะลองดูก่อนไหม ถ้าเกิดว่าผลออกมาไม่เป็นไปตามที่คิดละถ้างั้นดี ฉันจะลองดู ไปกันเถอะ
ดี
เมียแก่ คุณมักจะบอกว่าคุณแก่แล้ว ไม่อยากแต่งตัวแล้ว แต่ตอนนี้มองไปแบบนี้ คุณสวยจริงๆ สวยขนาดนี้เลยเหรอ มีสิทธิ์ คุณยาย ลองดูสิ นี่สวยเกินไปแล้ว นี่คือฉันจริงๆเหรอ แน่นอนว่าคุณแล้ว แต่เรายังขาดอะไรบางอย่าง คุณยาย สร้อยคอนี้เข้ากับชุดของคุณ ทั้งทำให้ดูอ่อนเยาว์และแสดงถึงสถานะ ลองใส่ดูสิ
ดี
เสร็จแล้ว มองแบบนี้ คุณดูอ่อนเยาว์ลงอย่างน้อย20 ปี เมียแก่ คุณสวยขนาดนี้ คุณห้ามทิ้งฉันนะ ไปมีคนใหม่ไม่ได้ คุณผู้ชายแก่ ไม่เอาไหน ให้เด็กน้อยอยู่ต่อเธอ ฉันชอบเด็กคนนี้ คุณยาย ไม่อย่างนั้น ลองคิดดูอีกสักหน่อย ฉันไม่เอา ฉันแค่อยากให้เด็กน้อยอยู่กับฉัน เป็นคนดูแลบ้านสู ต้องอยู่ในกรอบอยู่ต่อ คุณซูสบายใจได้ ฉันจะอยู่ในกรอบแน่นอน ดี งั้นคุณก็อยู่ต่อเถอะ ขอบคุณคุณสู ขอบคุณคุณยายสู ขอบคุณคุณปู่สู วันนี้กลับไปเตรียมตัวหน่อย พรุ่งนี้เริ่มงานอย่างเป็นทางการ เจ้าหยุนหมินจะพาคุณทำความรู้จัก ดี คุณปู่สู คุณยายสู งั้นฉันขอตัวก่อนนะ พวกคุณกลับไปเถอะ คือฉันเอง คุณสู คุณมาที่บ้านสู จริงๆแล้วมีจุดประสงค์อะไร คุณสู ฉันไม่มีจุดประสงค์อะไร ฉันแค่ต้องการทำงานเป็นพี่เลี้ยงให้ดี ถ้าฉันพบเห็น คุณอย่ามีความคิดอื่นเลย